ข้อนี้นะคะเป็นแนวข้อสอบเข้าม.4 นะคะ ข้อที่ 35 นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่า พ่อค้านะคะขายพัดลมเครื่องแรกไปในราคา 1,610 บาทนะคะ ซึ่งราคานี้นะคะจะได้กำไร 15% ต่อมานะคะขายพัดลมเครื่องที่ 2 เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ได้กำไร 10% ก็เลยถามว่าอยากทราบว่าพ่อค้าขายพัดลมเครื่องที่2นะคะ ไปในราคาเท่าไหร่ประเด็นคือ สิ่งที่เราจะหาได้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าได้กำไรเท่าไหร่ หรือว่าอยากได้อะไรไงเท่าไหร่เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือต้นทุนถูกไหมคะ ซึ่งในข้อความวรรคแรกเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาบอกว่า 1,610 บาทนะคะอันเนี้ย มันไม่ใช่ต้นทุน มันคือราคาขายที่ทำให้ได้กำไร 15% ปกติเนี่ยเปอร์เซ็นต์เขาจะเทียบจาก 100 ถูกไหมคะ ต้นทุนก็คือ 100 ถ้าอยากได้กำไร 15 แปลว่าตอนขาย ก็ต้องขายไป 115% ถูกไหม ดังนั้นนะคะขาย 115% เท่ากับ 1,610 บาทนะคะ ก็จะได้ว่า 115 ส่วน 100 นะคะ ของต้นทุน ซึ่งมีค่าเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่คิดออกมาเนี่ยมีค่าเป็น 1,610 บาท ดังนั้นนะคะ ฝั่งเนี้ยมันเป็นเลข 5 กับเลข 0 เนาะ หลักหน่วยเป็นเลข 5 กับเลข 0 นะคะ ดังนั้นพี่อ้อมสามารถ ใช้แม่ 5 หารได้นะคะ อันนี้ก็ใช้แม่ 5 หารได้เป็น 23 นะคะ อันนี้ได้เป็น 20 ดังนั้นนะคะ ย้ายข้าง ฝั่งขวาก็มี 1,610 อยู่แล้วนะคะ 20 หารอยู่นะคะ ก็ย้ายมาคูณอีกฝั่งหนึ่งและ 23 คูณอยู่นะคะ เวลาย้ายก็ย้ายมาหารนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่า 23 ตัดกับ 20 ได้ไหม บอกได้ชัดเจนเลยว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ลงตัวแน่ๆ ดังนั้นเราก็เอา 23 มาดูซิว่า เอ๊ะ มันคูณอะไรนะ ถึงได้ 1,610 หรือว่าถ้าอยากดูง่ายๆก็คือ 23 คูณอะไรได้เป็น 161 นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ ตัวเนี้ยเป็นตัวหารนะคะ ใช้แม่ 23 นี่แหละเป็นตัวหาร ดังนั้นก็จะได้ 23 1 เป็น 23 23 7 นะคะ แต่ว่ามี 0 ด้วยก็กลายเป็น 70 ถูกไหม ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าทุนคือ 70 คูณ 20 นะคะ หรือ 1,400 บาท ได้ละ ก็คือทุนคือ 1,400 นะคะ แต่ขายจริง 1,610 บาทนะคะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเขาจะขายอีกเครื่องหนึ่งนะคะ โดยให้ได้กำไร 10% อยากได้กำไร 10% แปลว่าต้องขายเท่าไหร่ ก็แปลว่าต้องขาย 110% นะคะ ดังนั้น 110 ส่วน 100 นะคะ แปลงเปอร์เซ็นต์เป็นเศษส่วนของต้นทุนก็คูณไปเลย 1,400 นะคะ 0 0 ตัดกันได้ 2 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นด้านบนก็จะเหลือ 0 1 ตัว พี่อ้อมก็ใส่รอไว้ก่อนเลยเป็นเลข 0 14 คูณ 11 นะคะ ได้เป็น 1,540 บาท ดังนั้นเขาถามว่าอยากทราบว่าพ่อค้านะคะ ขายพัดลมเครื่องที่ 2 เท่าไหร่ ก็ตอบได้เลยนะคะว่าเป็นช้อยข้ององูนะคะ ขายไป 1,540 บาทนะคะ